สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีและสวัสดีค่ะจักร
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะคะ
วันนี้เรามาทำ
พี่ขวดน้ำจะมาโชว์กินน้ำ
มีขวดน้ำใช่เราจะมาทำปั๊มน้ำปั๊มมือกันนะครับลองดูไหมครับจิ๋วรู้จักปั๊มน้ำไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ
อ่ะปั๊มน้ำคือสมมุติเอานี่ไปจุ่มในน้ำนะแล้วบีบบีบบีบมันจะดูดน้ำขึ้นมาดูดแล้วปล่อยน้ำออกมา
เรารู้จักปั๊มน้ำไหมคะ
รู้จักก็ปั๊มน้ำแบบที่เขาสูบน้ำไง
สูบน้ำใช่คือเอาย้ายน้ำจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวลองดูวิธีทำ
มันปั๊มน้ำมันนั่นเหรอคะ
ดู เหมือนปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันเขาก็ดูดน้ำมันจากที่ถังใต้ดินน่ะขึ้นมาใส่รถเรา อันนี้ จะเป็นปั๊มที่แบบว่าดูดน้ำจากตรงนี้แล้วมาปล่อยแถวๆนี้โอเคไหม
ที่เราพอรู้แล้วว่าใช้หลัก
เราจะเจาะ
นะ
การอะไร
รูเหรอคะ
ใช่แล้วก็เจาะรูค่ะแล้วเจาะรู
A B C D
เดี๋ยวก่อน อันที่หนึ่ง
F G
เราเจาะรูก่อนเจาะสองแห่ง วิธีทำต้องเจาะรูสองรูก่อนเราจะเจาะที่ฝา
ที่ฝาเหรอคะ
กับเจาะข้างๆนะ เดี๋ยวนะเจาะที่ฝาก่อนนะ
ดรโก้ค่ะมันแข็งนะคะเจาะได้เหรอคะ
อ๋อเราก็หมุนไปเรื่อยๆครับให้มันค่อยๆกินเข้าไป นี่เริ่มมีรูแล้วเห็นไหมครับนี่ มีรูยัง
เห็นไหมคะ
มีรู
กรรไกรปกติเจาะลงไปไม่เข้านะคะ แต่คัตเตอร์เนี่ยเข้าค่ะ
โอเคนี่
สึกละ
อันนี้ช่วยหน่อยละกัน
ช่วยหน่อยคือ
เอา ดิน อะไรกรรไกรไปแหย่แล้วให้มันรูใหญ่ขึ้นหน่อยนึงนี่แหย่แล้วก็คว้านิดนึงหมุนหมุน ให้รูมันใหญ่หน่อย
กรรไกรก็ได้เหรอคะ
นี่พอมันรูอย่างเงี้ยเป็นรูอย่างนี้แล้วโอเคไหม นี่ใหญ่แล้วล่ะพอใช้ได้เราก็
เอาคัตเตอร์แบบ
เอาคัตเตอร์มาอีกแล้ว
ขวานได้ปะ
แล้วก็ เจาะอย่างนี้แหลมๆแล้วหมุน
คัตเตอร์เจาะขวานน่าจะง่ายนะ
หมุนหมุนหมุน
วางมันแข็งนะคะ
แล้วก็หมุนให้มันกลมๆ โอเค
กมล
เราต้องกลมไหมคะดรโก้
ก็ไม่ต้องเป็นอ่ะดูอย่างนี้ก็เป็นเหลี่ยมๆนิดหน่อยใช่ไหมแต่ให้มันเรียบร้อยหน่อยก็ดีนะโอเคเราเจาะสองรูแล้วใช่ไหมครับมีที่ฝากับที่ขวดนะครับต่อมาเราจะทำเขาเรียกว่าส่วนที่เรียกว่าวาล์วเรียกวาล์วป่ะ วาล์วมันจะเปิดปิด วาล์ว วาล์ว
มันก๊อกน้ำไหมคะ
<laughs> เป็นใช่มันกันไม่ให้น้ำไหลไปอีกทางหนึ่งมันให้น้ำไหลผ่านทางเดียวแล้วอีกถ้าน้ำจะไหลย้อนมันจะกันไว้ วิธีทำก็เอาเทปอย่างนี้มา เทปนี้นะเราจะแผนของเราก็คือ เราจะตัดออกมาแล้วเราจะพับส่วนหนึ่ง พับเข้าหากันจะได้ส่วนมันจะได้ไม่เหนียว เราได้เหลือส่วนที่เหนียวไว้แล้วส่วนที่เหนียวเราจะไปติดตรงนี้เข้าใจไหม พอเข้าใจไหมมันจะได้ พอไปติดแล้วมันจะแบบเปิดปิดเปิดปิดได้แต่ทางเดียวโอเคเดี๋ยวลองดู
ดรโก้ค่ะ
ตัดมาอย่างนี้ เดี๋ยวนะครับ
ทำไมดรโก้ทำการทดลองวิทยาศาสตร์เก่ง
นะ
ดร.โก้ทำเก่งนะคะในการทดลองเนี่ย
ก็ทำมาเยอะนะตรงนี้น่าจะใช้ได้นะ
ดร. โก้ฝึกมาเรื่อยๆเหรอ
ใช่ฝึกมาเรื่อยๆครับ นี่นะเป่านี่เป่าให้ดู
โอ้
ทำวาล์วอีกอันหนึ่ง
ว้าวค่ะดร.โก้ค่ะต้องใช้เทปแบบนี้เหรอคะหรือว่าใช้ สกอตเทปอะไรก็ได้ค่ะ
ก็ ใช้สกอตเทปก็ได้แต่ว่าสกอตเทปมันจะมีข้อเสียที่บางอันมันแข็ง เข้าใจไหมคือใช้เทปอะไรก็ได้ที่มันนิ่มพอ ถ้าเกิดมันแข็งไปเนี่ยเดี๋ยวมันไม่ขยับไง อันนี้เราต้องการให้มันขยับง่ายๆใช่ไหม
ก็ค่ะ ที่บ้านหนูมีอันนี้นะคะ
ได้ไหมสกอตเทปก็ได้แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องไปหาเทปที่นิ่มขึ้น
งั้นหนู เดี๋ยวถ้าเกิดหนูลองไปกลับไปทำที่บ้านค่ะหนูใช้ลองแบบดร.โก้ดูบ้างโอเคไหมคะ
ได้ อันนี้ลูโก้ติดลงไปนี้ อัน ที่ฝาเนี่ย มันจะเปิดเข้ามาอย่างนี้ได้เปิดฟึบแต่ว่า ปิดเข้าไปลงได้มันไปอีกด้านนึงไม่ได้มันเปิดมาได้ใช่ไหมด้านนี้ และด้านนี้ มันก็จะเปิดมาเฉพาะเรื่องนี้ นะโอเค
อืม
ไปลองดู อุ้ยอึ๊บ น้ำขึ้นมาแล้วเริ่มขึ้นมาแล้วเห็นไหม ขึ้นมาไหม
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
โอเคนะ
โอเคอยู่
โอเคงั้นก็ค่ะแล้วก็ขอบีนะคะ
โอเคบีบได้ไหมครับโอเค เบาๆค่ะเบาๆกระเด็น โอเคทีนิดทีนิด โอเค
หนูบ้างได้ไหมอะ
โอเค ดีนะเนี่ยข้างล่างใช้ได้ แต่มันช้าหน่อย โอเคโอเค พอได้ใจรู้พอได้เรามีลิ้นตรงนี้เขาเรียกว่าลิ้นวาล์วเนี่ยมันเปิดได้ทางเดียวเห็นไหมคะ ถ้าเกิดมีอะไรจะออกมาด้านนี้ไอ้ตรงนี้มันจะเปิดให้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดอากาศอะไรจะเข้าอะไรปุ๊บมันจะปิดตรงนี้ใช่ไหมไอ้ข้างล่างนี่ก็เหมือนกันลิ้นข้างล่างก็ถ้าน้ำจะเข้ามันก็เปิดให้ได้ ถ้าน้ำจะออกมันก็ปิดลงมา มันก็น้ำก็เลยออกมาไม่ได้มันก็จะขังอยู่ข้างใน
ดร.โก้ค่ะแล้วปั๊มน้ำไฟฟ้าทำงานยังไงนะคะ
อ๋อมันก็มีหลายหลักการ มีหลายแบบหลายแบบแบบหนึ่งก็เป็นปั๊มอย่างนี้ก็มีเหมือนกันปั๊มเป็นสุญญากาศแบบปั๊มอากาศแล้วก็ดึงน้ำเข้ามาเป็นแบบหนึ่งหลายอีกแบบหลายอีกหลายแบบก็แบบว่าเป็นใบพัดเวียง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  แล้วมันก็ทำให้ดันอากาศออกไปแล้วทำให้ อากาศข้างนอกมันก็ดันน้ำให้เข้ามา ประมาณนั้น คือหลักการมันคือพยายามให้ความดันอากาศแถวๆนี้น้อยกว่าที่อื่น อากาศที่อื่นจะได้ดันน้ำเข้ามาแถวที่ปั๊ม ประมาณนั้นเนาะ
พี่ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจไหม
น้องพิมก็เข้าใจค่ะ
เข้าใจอย่างเดียวใช่ไหม
โอเคโอเค นะ
เพื่อนๆลองเอากลับไปเล่นที่บ้านดูนะคะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เอ้ยบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ